มันมีคำพูดคำหนึ่ง คือความสามารถในการหาเงินของคุณเนี่ยไม่เกี่ยวความสามารถในการรักษาความมั่งคั่ง ความสามารถในการหาเงินก็เป็นเรื่องหนึ่งคุณอาจจะหาเงินเก่งมากก็ได้เราดูดาราต่างประเทศหลายคนนะที่โอ้โหรายได้ปีหนึ่งเนี่ยเยอะมากแต่ไม่สามารถรักษาความมั่งคั่งไว้ได้อาจจะถูกหลอกบ้างใช้เงินเกินตัวบ้าง อะไรแบบนี้เนี่ยหลายคนตอนจบตอนสุดท้ายเนี่ยล้มละลายแบบนี้เพราะว่าใช้เงินเกินตัวเราเห็นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการหาเงินเนี่ยเรื่องหนึ่ง แต่ความสามารถในการรักษาความมั่งคั่งเนี่ยเป็นอีก skill หนึ่งเลย
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทย หาญอุตสาหะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องแชร์ลูกโซ่ นะฮะเพราะว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นมาสำหรับ Forex-3D นะครับเพราะว่า มี ดาราดังนะครับที่ ต้องบอกว่า ไม่ได้รับการประกันตัวแบบอาจจะเหนือความคาดหมายนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าพอไปศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยคดีประเภทนี้นะฮะที่เป็นลักษณะของการฉ้อโกงเนี่ยหลายครั้งศาลก็ไม่ให้ประกันนะครับเพราะว่า ความเสียหายมันเยอะนะฮะแล้วก็เนื่องจากมันมีเงิน ที่ยังอาจจะไม่ได้ยึดมาได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมี เรียกว่าอะไรอ่ะมี intention หรือว่า incentive แล้วกันในการหลบหนีนะฮะมีความแบบอาจจะมีแบบ เจตนาอยากจะหลบหนีได้เพราะว่ามีเงินอยู่ใช่ไหมแต่ว่ากรณีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกบ้างนะฮะ คือแชร์ลูกโซ่โดยเฉพาะเวลาใกล้ๆกับตัวการเนี่ยมันก็จะมีเส้นบางๆระหว่าง ผู้ที่เป็นผู้เกี่ยวข้อง กับเหยื่อนะคือเป็นอยู่ในกลุ่ม mastermind หรืออยู่ในกลุ่มเหยื่อในบางทีอันนี้แหละก็เป็นของที่เขาจะต้องพยายามพิสูจน์กันให้ได้นะครับเอางี้แต่ว่าประเด็นเรื่องแชร์ลูกโซ่มันน่าสนใจเพราะว่าในสังคมไทยเองนะครับประเทศอื่นเนี่ยผมไม่มีข้อมูลนะแต่ว่าในสังคมไทยเองเนี่ยแชร์ลูกโซ่ไม่เคยห่างหายไปไหนเลย นะฮะคือมันไม่เคย ใช้คำว่าอะไรดีอะ มันไม่เคยแผ่วเลยอะนะฮะ ตั้งแต่ยุคแชร์แม่ชม้อยนะครับนั่นก็ไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เนี่ยดีไม่ดีจะเยอะขึ้นด้วยนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยแชร์บางอันที่เป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบ คือเราไม่รู้เรื่องอะนะฮะมันไม่ได้เป็นคดีดังเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่ว่าก็มีผู้เสียหายนะครับ ที่เราจะชวนคุยนี้ก็คือว่าเอ๊ะทำไม แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันถึงยังอยู่ในสังคมไทยได้แล้วกันนะที่อื่นผมอย่างที่บอกไม่มีข้อมูลนะฮะแต่ในสังคมไทยทำไมถึงยังอยู่ได้ผมคิดว่า หนึ่งในสิ่งที่เราต้องย้อนกลับไปที่ต้นเหตุอันหนึ่งเลยเนี่ยนะ คือ การสอนเรื่องของการเงิน และภาษี นะและการลงทุนนะสามเรื่องนี้นะการเงินภาษีการลงทุนเนี่ยนะฮะ ในโรงเรียน คืออันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ ควรจะถูกบรรจุและซีเรียสมากๆในการสอนนะฮะเพราะที่ผ่านมาเรา ยุคนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ยุคผมไม่มีใครสอนนะยุคผมไม่มีใครสอนเรื่องนี้ นะฮะมันนั้นก็เราก็จะ หาเงิน แต่ไม่รู้วิธีการจัดการที่ดีพอนอกจากว่าคุณไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่ามีโอกาสที่จะศึกษาเพิ่มเติมหรือแม้แต่จะสนใจจะศึกษาเพิ่มเติมด้วยซ้ำนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในหลักสูตรภาคบังคับเนี่ยนะมันก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ไปได้นะครับ พูดถึงแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันมี2องค์ประกอบนะ ผมคิดว่าความรู้ทางการเงินก็เป็น part หนึ่ง นะฮะไอ้ความโลภนี่ก็เป็นอีก part หนึ่ง แชร์ลูกโซ่เนี่ยไม่ได้หลอกเฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องการเงินนะฮะบางคนที่ โดนแชร์ลูกโซ่หลอกเนี่ยก็รู้เรื่องการเงินเป็นอย่างดีแต่ว่าโลภและคิดว่าตัวเองเอาอยู่ใช้คำนี้แล้วกันคือพูดง่ายคือคิดว่าตัวเองลุกทันแต่ว่าหลายคนก็ลุกไม่ทันเพราะว่าผมมีคนที่ใกล้ชิดเลยนะฮะใกล้ชิดเลยเนี่ยที่ คิดอย่างนี้เลยนะเป็นคนที่เข้าใจเรื่องการเงินเป็นอย่างดีนะฮะอยู่ในแวดวงการเงินด้วยซ้ำเนี่ยนะแต่ว่า คิดว่าตัวเองเอาอยู่นะครับเราก็ในที่สุดก็เสียเงินไปเยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นมันมีคำพูดคำหนึ่ง คือความสามารถในการหาเงินของคุณเนี่ยไม่เกี่ยวความสามารถในการรักษาความมั่งคั่งความสามารถในการหาเงินก็เป็นเรื่องนึงคุณอาจจะหาเงินเก่งมากก็ได้เราดูดาราต่างประเทศหลายคนนะที่โอ้โหรายได้ปีปีหนึ่งเนี่ยเยอะมากแต่ไม่สามารถรักษาความมั่งคั่งไว้ได้อาจจะถูกหลอกบ้างใช้เงินเกินตัวบ้าง อะไรแบบนี้เนี่ยหลายคนตอนจบตอนสุดท้ายเนี่ย ไม่มีเงินเลยนะฮะล้มละลายแบบนี้ล้มละลายจริงๆนะฮะเพราะว่าใช้เงินเกินตัวเราเห็นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการหาเงินเนี่ยเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ความสามารถในการรักษาความมั่งคั่งเนี่ยเป็นอีก skill หนึ่งเลยนะครับและแชร์ลูกโซ่นี่เป็นตัวหนึ่งที่มาทำลายความสามารถในการรักษาความมั่งคั่งดังนั้นวันนี้เนี่ย เราจะมาค่อยๆชวนคุยกันว่า ทำไมคนถึงตกหลุมพรางเรื่องแชร์ลูกโซ่ได้นะครับลักษณะของแชร์ลูกโซ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่สมัยแชร์แม่ชม้อยนะฮะซึ่งตอนนั้นก็บอกว่าเป็นเรื่องรถน้ำมันอะไรแบบนี้มาจนถึงยุคนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่เหรียญคริปโตก็เป็นแชร์ลูกโซ่ได้นะครับไม่ใช่หมายถึงว่า คือไม่ใช่หมายถึงว่าเหรียญคริปโตเป็นแชร์ลูกโซ่นะแต่ว่าตัว มันมีคนเอาเหรียญคริปโตมาเป็น ฉากหน้าเอา เนี่ย forex นะครับเอาหุ้นจีนเอาคือมันมีหมดอะไอของพวกนี้เนี่ยตลาดจริงๆเขามีอยู่นะครับตลาด forex นี่ก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากผมว่ามูลค่าวันวันหนึ่งเนี่ยเทรดเยอะกว่าหุ้นเยอะเลยนะตลาด forex เพราะมันใหญ่อะคุณนึกถึงบริษัทใหญ่ๆนะครับเช่น อย่างสมัยแต่ก่อนที่ผมทำอยู่ที่ธนาคารเนี่ยผมก็คือนั่งดูโต๊ะที่เป็นเรียกว่าเป็นโต๊ะดอลลาร์บาทอ่ะก็คือซื้อเงินดอลลาร์ให้ลูกค้าขายดอลลาร์ให้ลูกค้านะครับลูกค้าใหญ่ของเราเนี่ยบริษัทน้ำมันเนี่ยโหซื้อดอลลาร์ทีหนึ่งเยอะมาก50ล้าน100ล้านเหรียญเราก็ รับคำสั่งมาแล้วเราก็ดูว่าตอนไหนเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ธนาคารซึ่งเป็นคนที่มี license นะครับกินส่วนต่างนะเป็น spread นะครับการเทรด forex ในประเทศไทยเนี่ยต้องมี license เท่านั้นซึ่งคนที่มี license มีไม่เยอะนะฮะแล้วก็เนี่ยก็ธนาคารหรือว่า เป็น house ที่เขาถนัดเรื่องทางการทำ exchange rate โดยเฉพาะเนี่ยนะนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีคนไม่ได้มีใครมี forex นะครับไม่ได้มีใครมี license นะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งละว่า เป็นถ้าเรารู้เรื่องนี้เนาะถ้าเรารู้เรื่องนี้เนี่ยเราก็จะ อาจจะไม่หลงกลประเด็นนี้นะครับเรื่องที่สองคือประเด็นของเรื่อง ผลตอบแทนนะ แชร์ลูกโซ่เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มฉลาดขึ้นเขาจะไม่มีผลตอบแทนแบบเดือนหนึ่ง 70% อะไรแบบนี้แล้วไม่มีแล้วเพราะแบบนี้คนเริ่มรู้แล้วว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่แง่ๆนะฮะผลตอบแทนก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าการันตีเงินต้น เราก็การันตีผลตอบแทนที่ก็ยังเรียกว่าสูงมากอยู่ดีอาจจะสมมตินะฮะเดือนหนึ่ง 3-4% อย่างเงี้ยนี่เยอะมากนะเดือนละ 3-4% เนี่ย คุณไปดูพอร์ตของ Warren Buffett เนี่ยนะฮะทั้งปีเนี่ยผลตอบแทน 10% นี่บางปีเพิ่งทำไม่ได้เลยนะ นี่คือนักลงทุนที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนปีละ 10% เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ แต่เดือนละ 3-4% เนี่ยมันก็คูณว่าปีละเท่าไหร่30กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โหมันแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ ทีนี้แต่คนก็คิดว่าเฮ้ยมันก็คงมีทางมั้งนะฮะผมจะเล่าให้ฟังว่า เวลาเราพูดถึงเรื่องคำว่า ผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า risk free rate นะครับ risk free rate ของประเทศไทย risk free ก็คือไม่มีความเสี่ยงใช่ไหม risk free rate ถ้าพูดถึงเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยก็คือพันธบัตรรัฐบาลนะฮะแต่ว่า risk free rate ที่เราพูดกัน ในภาษาที่คนเขาทั่วไปเข้าใจเนี่ยก็คือพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐถ้าเป็นพูดในเมืองไทยต้องเป็นพันธบัตรรัฐบาลไทยซึ่งบริษัททั้งหมดที่ทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทยเนี่ยจะไม่มีเรตติ้งนะฮะ สูงกว่าพันธบัตรรัฐบาลสูงกว่ารัฐบาลสูงกว่าประเทศคุณมีเรตติ้งสูงกว่าประเทศไม่ได้ถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทที่ operate โดยใช้เงินสกุลบาทอยู่ในเมืองไทยอะไรแบบนี้นะจดทะเบียนบริษัทไทยเนี่ยคุณจะมาเรตติ้งสูงกว่าประเทศไม่ได้นะครับปัจจุบันประเทศไทยเราเรตติ้งคือ B 3ตัวบวก Triple B บวกนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Triple B บวก Outlook Stable ซึ่งมันก็ประมาณนี้มาตั้งนานแล้วแหละ เพราะฉะนั้นถามว่าประเทศไทย risk เวลาเราพูดคำว่าพันธบัตรรัฐบาลไทยมีความเสี่ยงไหมมี นะครับมีนะฮะ มีโอกาสที่จะไม่จ่ายคืนได้เราเห็นกรณีที่รัฐบาลไม่จ่ายพันธบัตรคืนหลายประเทศนะช่วงนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่า risk free rate ในความเข้าใจของคนทั่วๆไปถ้าพูดคำนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยคนจะนึกถึงพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถามว่ามัน risk free จริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่จริงฮะ เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐก็มีโอกาสที่จะไม่จ่ายหนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่ามันยากเท่านั้นเองนะครับมันยากโอกาสเกิดขึ้นมันยากนะฮะมันยากเพราะฉะนั้นบนโลกใบนี้จะสรุปว่าไม่มีอะไรที่ risk free ใช้คำนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นถ้ามีคนมาชวนคุณลงทุนแล้วบอกว่าการลงทุนนี้ไม่มีความเสี่ยงเลยเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นธงแดงอันที่2เลยเพราะการลงทุนแม้แต่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะฮะ ซึ่งในทาง ทฤษฎีเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่มีความเสี่ยงเนี่ยจริงๆแล้วมีความเสี่ยง นะรัฐบาลสหรัฐก็อาจจะวันหนึ่งนะ100 ปีต่อจากนี้สมมตินะฮะประเทศนี้อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบขนาดนี้แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงฮะที่จะไม่จ่ายหนี้ได้นะฮะ นี่คืออันที่2ก็คือมันไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่เป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้ยินคำว่าการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงปุ๊บเนี่ย ขอให้บอกก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องที่โกหกค่อนข้างแน่นอนนะฮะ อันที่3เนี่ยนะฮะก็คือว่า เรื่องของความโลภเนี่ยอันเนี้ยหลายคนความรู้เยอะมากเข้าใจดีไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยรู้ดีกว่าผมอีกนะเข้าใจหมดอะแต่ว่าโลภ นะฮะโลภ คือคาดหวังว่าเราจะต้องทำได้นะครับ ในมุมนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการบริหารความเชื่อส่วนตัวละผมมีความเชื่อว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าใครรู้จักผมค่อนข้างจะรู้จักกันเป็นการเป็นแบบสนิทกันเนี่ยจะเข้าใจว่าผมเนี่ยมีความเชื่ออยู่อย่างนึงซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีมากเพราะว่าแม่ผมเนี่ยสอนมาตั้งแต่เด็กๆนะบอกว่าคือบนโลกเนี้ยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุน นะฮะ ไม่มีอะไรง่ายโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนแปลว่าอะไรแปลว่าการลงทุนที่ออกดอกออกผลจริงๆเนี่ยคุณจะต้องศึกษาครับ คุณจะต้องเข้าใจมัน นะฮะคุณเข้าใจไหมตลาดถ้าสมมุติว่าคุณจะไปเล่นไอ้แชร์ไอ้ไม่ใช่แชร์ถ้าสมมติคุณคิดว่าคุณไปลงทุนใน forex เนี่ยนะสมมติว่ารัฐบาลอนุญาตให้คุณลงทุนใน forex ได้ซึ่งเขาไม่ให้นะครับคุณเข้าใจไหมว่าตลาด movement ของมันมัน move ด้วยอะไร นะฮะมัน move ด้วยอะไรมัน move ด้วยอัตราส่วนต่างดอกเบี้ยหรือเปล่า นะฮะแล้วเวลาทุนมันไหลจากตลาดนึงไปตลาดนึงเนี่ยเงินมันไหลจากตลาดไปตลาดนึงเนี่ยมันไหลด้วยอะไร นะฮะอะไรเป็นปัจจัยบ้าง นะครับดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยเป็นเรื่องนึงแต่มันมีเยอะแยะเลยนะที่เป็นปัจจัยข่าวประเภทนี้จะกระทบกับเงินสกุลไหน สมมติมีข่าวนึงออกมาจะกระทบกับเงินสกุลไหนแล้วจะกระทบยังไงบ้างตลาด forex เนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดที่อ่อนไหวมากที่สุดตลาดหนึ่งนะครับคือมันมีการเคลื่อนไหวเยอะมากแล้วก็ เป็นหนึ่งในตลาดที่มีความยากผมบอกอย่างนี้เลยผม ทำงานอยู่โต๊ะเทรดเนี่ยผมบอกเลยว่าขนาดเราเนี่ยนะ อยู่ ในธนาคารที่มี network ทั่วโลกนะครับเรามี trader เก่งๆนั่งอยู่ ในทุก financial hub ของโลกเนี่ยนะฮะเรามี research ระดับโลกเรามีเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดไอ้จอ Bloomberg แพงๆ ตัวเป็นแสนๆนั่นน่ะก็มี มีข้อมูลมีคนมาตอนเช้าต้องมีคนมา brief ตอนโอ้โหมีทุกอย่างเต็มไปหมดเลยเนี่ยบางทียังเทรดผิดกันตลอดอะต้องใช้คำนี้มีเสียตังค์กันตลอดนะฮะ แล้วมันจะไป risk free ได้ยังไงต้องคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นการลงทุนทุกอย่างต่อให้คุณศึกษาเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องหมูการลงทุนเป็นของที่ไม่ง่ายนะครับ คือหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายๆแต่ไม่ง่ายฮะยิ่งถ้าเกิดคุณเอาเงินของคุณเนี่ยที่คุณหามาจากยากลำบากไปฝากคนอื่นเนี่ยนะ มันต้องศึกษาหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามอันนี้เนี่ยนะครับ สามอันนี้เนี่ย ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอีก ไม่อยากให้ใครเสียเงินกับแชร์ลูกโซ่อีกเลยเพราะรู้สึกว่า มันเป็นบทเรียนที่เราควรจะต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ได้แล้วนะฮะแล้วเราก็ไม่ควรจะไปอยู่ในวังวนนี้อีก ประชากรไทยผมคิดว่า มีคนที่เสียเงินกับไอ้ประเภทนี้เยอะมากนะครับแล้วหลายคนเสียเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตมันเศร้าตรงนี้มันเศร้าตรงนี้นะฮะ เพราะหลงกล กับแชร์ลูกโซ่คนที่เขามาชวนคุณก็จะหวังดีก็ได้นะมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคนที่มาชวนคุณนะฮะคือเหตุการณ์ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นแบบนี้นะเวลาเราไปฟังผู้เสียหายนะมีคนหนึ่งสมมติมีคนหนึ่งไปแล้วก็ได้เงินมาจริงๆใช่ไหมก็ไปบอกต่อบอกป้าบอกพี่บอกน้องบอก ญาติเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้ก็แห่มาตอนแรกๆคนก็ไม่ค่อยกล้าหรอกก็ลงกันนิดหน่อยก่อนอาจจะลงหลักหมื่นนะฮะ เฮ้ยปรากฏได้จริงไว้ตามที่บอกไว้นะฮะแรกๆมันได้อยู่แล้วล่ะ โหคราวนี้คนเอามาเงินเป็นหลักล้านหลักแสนหลักล้าน ไอ้ forex เนี่ยมีคน มันก่อนผมฟังข่าวช่องหนึ่งอะนะเขาบอกว่ามีผู้เสียหายบางคนเนี่ย เสียหายหลัก10 ล้านนะฮะ10 ล้านซึ่งเยอะมากจริงๆนะคือเรานึกถึงเงินโอ้โหก็จะหาเงินได้เป็น10 ล้านเนี่ยนะเราก็ไปเสียกับเรื่องพวกนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็เล่าสู่กันฟังนะฮะว่ามันไม่มีหรอกนะการลงทุนอะไรที่ไม่ต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็ความเสี่ยงไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งสติดีๆเวลาเราเจอเรื่องพวกนี้นะฮะขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วขอให้ทุกคนมีสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงนะครับ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.